หมดอายุครับ
สวัสดีตอนเช้าเช้าทางยโสธรจ้ะพี่น้องค่ะเช้าสายๆดอกจ้ะที่พามาเบิ่งถังเผาถ่านนะไพ่นี่โต๊ะอันนี้มันเพิ่นสิถอดไปใส่ถังใหม่ว่าซั่นโต๊ะใส่มันแม่นบ่
ใส่ ครับ ครับใส่ก็จะเป็นตัวเผา
เออสิถ่ายให้เบิ่งนี่ มันสิเอาถังตัวนี้บัดถังตัวนี้มันมันใส่โดนแล้วเพิ่นเลยสิเปลี่ยนถังใหม่พี่น้องหลายคนสนใจเด้เพิ่นว่าอั่นเพิ่นเฮ็ดจังไดว่าซั่นก็เลยว่าบ่ได้บ่ได้ถ่ายแต่ที่แรกนะแล้วบ่รู้ว่าซั่น <laughs> นี่แหละพี่น้อง
นี่เปิดฟ้าเจาะไว้
เออเดี๋ยวใส่สิถ่ายให้เบิ่งอันนี้อันนี้หยังก็หมายถึงว่า
อันนี้เป็นเป็นหมองจุด
โอ้จุดไฟเขานี้
ปากปองจุดครับ
เออปองจุด มันต่อกันกับอันกับตัวนี้เนาะเออปองมัน
ต่อกับตัวนี้ จุดปุ๊บไฟจะขึ้นนี้เลย
เออ ไฟขึ้นนี่เออ
แต่คือทะลุขึ้นนี่แต่ว่าฟืนน่าจะอยู่ข้างนอก
เออ
หมายเพราะฟืนน่าเริ่มถืออบให้มันห่อนแล้วมันก็จะคายแก๊สก็จะมาลงนี่
เออคือลงคือ
แม่น
อายมันน่ะบ่หมายถึงก้นมันน่ะเออ
ควน ควนลงมานี่ปุ๊บมันก็จะมาถือไฟก็จะกลายเป็นกลายเป็นเอาแก๊สของเขามาเผาตัวเขาเอง
โอ้เออเออเออ
เป็นหมุนเวียน
เออนี่เนี่ยมันเผาแบบเหล็กได้แม่นบ่
ใจมันเลย
ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ได้หมดอ่ะนะเออนี่พี่น้องเพิ่นที่ว่าถ้ามันเตาถ่านสมัยโบราณเผาแบบนี้บ่ได้เนาะ
ไล่ไปตั้งแต่รุ่นนี้จุด
นี่เบิ่งเออ ไม้น้อยๆซ้ำนี่ซ้ำนี่เออเผาได้จ้ะนี่ก็เป็นถ่านได้เลย
แม่นหมดนี่ แล้วก็แล้วก็มาห้องรุ่นนี้
เออ รุ่นใหญ่ๆแบบนั้นก็ได้
รุ่นนี้ก็ลงได้คอยลงเตาได้
นี่ เออว่าจะเอาเข้าเตาได้ว่าซั่นจ้ะนี่
นี่ก็ล่อเข้าเตา
เออนั่นล่ะใช่ก็เลยถ่ายเบิ่งมีคนสนใจหลายนะคะว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดว่าซั่นนี่เห็นพ่อหน้าไผก็สิเปลี่ยนถังก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งนะจ๊ะ
แม่นครับ
ถังใหม่ก็เจาะซื่อๆแม่นบ่เจาะหู
แม่นแม่นเจาะไว้เพื่อจะเอาใส่ใส่ตัวนี้ไปสวม
อ๋อ
แต่ก็มีอยู่อีกสองใบล่อ
เออเพิ่นใส่
ถ้าเจ้าสั่ง
ใส่ถังแบบนี้พี่น้องเพิ่นก็เจาะเอา เจาะจากเจาะนี่แล้วก็สิแล้วก็สิอัน นี่เออก็เป็นจังซี่เออ
ก็จะเป็นที่กัน
แล้วก็เอาตัวใส่ตัวนั้นมาใส่เออ
เอาใส่แต่มาซุบลง แม่นครับ
ใส่จากตัวเก่าแล้วมาใส่เพราะว่าตัวถังมันแบบว่าถ้าเผาไปโดนๆมันก็
ถังมันปูก่อน
มันผุแล้วนะจ้ะนี่ล่ะถังอีหยังนี่นะ
ถังน้ำมันสองร้อยลิตร
โอ้ถังน้ำมันสองร้อยลิตรมื้อที่ละของเจ้า
ถังเก่าเขาเจ้าแหละเขาเจ้าบ่ได้ใส่แล้ว
เออ ของเก่ามารีไซเคิลมาใส่อีก ฝนลิ้นไม่ได้ว่าตกแห้งแล้วเนาะมื้อนี้
แต่แนวนี้มันสิไปได้หรอป่ะ
เออ
เขาไปโจ๊กแห้งหมู่บ้าน
เออเว้ย ว่ายังไงทักที สวัสดีจากไทยแลนด์จ้าพี่น้องค่ะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีจ้าเมื่อนี้กับมันไม่หยังจ้ะยังมื้อเช้ามายางเลาะจ้ะยางรออากาศดีดีช่วงนี้สายๆประมาณกินข้าวเช้าแล้วแหละประมาณสิบโมงแล้วบ่จ้าแต่ว่าแบบว่ามื้อนี้มันเป็นแบบฝนลิ้นแต่ว่าฝนบ่ตกจ้ะหมายเพิ่นว่าหมายถึงว่าบ่ตกแห้งฝนลิ่นๆมายางเบิ่งสวนอากาศดีดีอยู่หลังบ้านสวนหลังบ้านจ้ะพอดีน้าไผ่แล้วสิเฮ็ดอันถังอิหยังก็เพิ่นถังเผาถ่านใหม่ก็เลยสิถ่ายให้เบิ่งมีคนสนใจหลายหลายนะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสิถ่ายสู่เบิ่งมันบ่พี่น้องโอ้คือมือที่เอาออกจากตัวเก่าแล้วก็มันสิมาใส่ตัวใหม่นี่ เออเพิ่นก็สิเชื่อมบาดนี้เขาเอิ้นบ้านเฮาเอิ้นเชื่อมแม่นบ่ให้มัน ให้มันยึด
ก็สิยังบ่ได้
เชื่อมตัวข้างข้างนี้แม่นบ่
แม่นครับ
มาทางบนก็เชื่อมบ่ใส่ตัวนี้อืมเชื่อมล็อกไว้อืม
แม่นเชื่อมล็อกเสาไว้หน่อยหนึ่ง พร้อมแล้วเด้บาด
เรียบร้อย หืม
พร้อมสิเผาแล้ว
เออพร้อมจะเผาแล้ว อันนี้มันก็ออกเรียบร้อยบ้านเฮาเอิ้นออกแล้วเชื่อมมาละ
ครับเชื่อมเรียบร้อย
ที่ว่าตัวอันนั้นมันโผล่ออกมาเพิ่นก็เชื่อมใส่กัน แล้วเพิ่นก็เอา
หน้าเตา
อ่านจ้ะเอาฟืนใส่จ้ะ เอาใส่ไปเลยแบบนี้ให้มันเต็มถึงเลยนะไพ่หรือเต็มสุดเลยบ่
เอาหอด ประมาณนี้
อืมบากระปิดฝาพร้อมบ่
แม่น
อืม
ปิดฝาได้
อืม เอาแบบให้มันได้ปิดฝาได้
ขึ้นกันนี่ล่ะ
เออ
น้อยๆเล็กๆนี่ล่ะ
คอนมาเลยจ้ะคอนฟืนไว้ <laughs> ภาษาอีสานอย่างคักเลยค่ะ ภาษา original จ้ะถ้ายามมาอยู่บ้านนี่ <laughs> นี่เรา อันตอนแรกนี่ว่าเพิ่นเอานี่มาเฮ็ดหยังว่าซั่นอันตั้งอยู่นี่ปกติบ่ต้องเอามาก็ได้แต่ว่ามื้อนี้ฝนมันย้านฝนตกว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยเอามาตั้งไว้เพื่อที่ฝนตกเพิ่นก็สิเอาสังกะสีมาวางเพราะว่าอันนี้ สิต้องใช้ด่วน <laughs> เพราะว่ามันหมดแล้วว่าซั่นอยู่บ้านนั่นว่าซั่น ก็เลยต้องเผามื้อนี้เผาอันเผาถ่านนั่นนะจ๊ะ
ทานไว้แต่ใส่มื้ออื่นหนึ่งเขา
อืม
พื้นก็สิประมาณนี้
อืมใส่เติมเต็มประมาณนี้นะให้มันได้ปิดได้
ครับ
แต่ว่าอย่าอัดอันนี้เด้เพิ่นว่านี่สำคัญว่าซั่นหูตัวนี้
แม่น พอ เพราะว่าตัวนี้ฝาเพิ่นยังสนิทอยู่บ่ใส่ก็ได้
อืม
ร้อย
รัดตรงร่องนี่ให้มันอันนั้น ให้มันแน่น
อืมแต่ของเขาเขาขายเขาสิใส่ มันสิเป็นแบบปิดล็อกกับโลดนะ
อ๋อถ้าเขาขายน่ะติ
แม่นแต่ว่า
มันสิล็อกของเขา
แม่นแต่ว่าของเรามัน อืมเดี๋ยวเราบ่ต้องการให้ควันมันขึ้น
อืม อัดขี้ตมเข้าไปอีกช่องแถวนี้บ่ให้ควันขึ้น อืม
เพราะว่ามันจั่งบ่ได้
แม่น เราต้องถอดไง
ครับ
เราต้องถอดเอาไอ้ฟืนออกฟืนเข้าแม่นบ่เอา
แม่น
ถ่านออก หม้องเชื่อมบ่ได้นี่เราก็ต้องเอาขี้ตมอัด
แล้วเพิ่นแหน่ เพราะคนเพิ่นบ่ได้ออกมากวนเขาเจ้า
เออ อัดเข้าไปอีกเออก็ดีจั่งซั้นนะหมายถึงว่าอัดไปอีกรอบขอบ
ควรบ่ได้ออกไปกวนเขาเจ้า
ๆอืม
ถังใบเก่าโอ้ยแล้วโอบบักหลายแล้วเพราะมันผุ
อืม
ขนาดยังเอาควนบ่อยู่ อันนี้เอาใจแค่เพียงแค่ว่า บ่ให้อุณหภูมิความร้อนมันขึ้น
บ่ให้ร้อนแรงแม่นบ่
ไฟมันออกมาข้างนอก
อ๋อ
ให้เขาอบอยู่ข้างใน
คล้ายๆว่าเออป้องกัน ให้ความร้อนมันลงแต่ข้างในบ่ให้มันออกข้างนอกจั่งซี้แม่นบ่
แม่น บ่ให้มันละบ่ให้มันระเหยออกมา
เออบ่มันระเหยภาษาบ้านเรา อันนี้ขี้ดินซื่อๆจ้ะขี้ดินทรายบ้านเรานี่ เพิ่นเอามาใส่ซื่อๆเอามาใส่ให้มันนี่ล่ะคือเพิ่นว่านั่นล่ะ
มาใส่ ความร้อนมันระเหยออก
อืมกักความร้อนเขาเอิ้นเนาะ ภาษาบ้านบ้านคือกักความร้อน
แบบครบ ครบทุกขั้นตอนเลยได้บัด
เออทุกขั้นตอนในการเผาถ่าน
ไปเผาเมืองนอกไปจ้ะ
เอออยากเฮ็ดอยู่
บ่เขาเจ้าถาม
เขาเจ้าเห็นตะกี้น่ะ เห็นแต่มันสำเร็จแล้วว่าเพิ่นเฮ็ดแนวใดว่าซั่นอันนั้นน้ำมันน้ำมัน เพิ่นน้ำมันเก่านั่นแหละน้ำมันเครื่องเก่าน้ำมันพืช
มันเครื่องเก่านี่
มันเชียงใหม่ได้ยิ่งดีเลย
เออใหม่ก็ได้ถ้าบ่อันนั้นถ้าบ่ประหยัด <laughs> ซื้อมาใหม่ๆก็อยากเอามาใหม่ๆก็ได้เออ
โซล่าก็ได้เบนซินก็ได้แฮงติดเร็ว
เออ เบนซินก็ได้เออ
มันสิแตกใต้ตาเนี่ยคิดว่าเป็น
<laughs>
โซล่าก็ได้เบนซินก็ได้แฮงติดเร็วว่าซั่น
โซล่าก็ได้เออ
งบประมาณแล้วทั้งหมดเพิ่นขายร้อยหนึ่งถังนี่
<laughs> น้ำ
มาเผาเอา
น้ำมันพืชเก่าเราทอดแล้ว
แม่นอย่าถิ่ม
ก็อย่าถิ้มก็มาใส่กระปุกไว้ถ้าเฮ็ดนี่แล้ว นั่นแหละ
น้อยเดี๋ยวมันเอิ้นว่าน้ำมันน่ะเรามาด้วย
เออว่าแต่เป็นน้ำมันเด้อ
จะเป็นน้ำมัน
เออผู้ใดสิเอาเสื้อผ้าใหม่ก็ได้แล้วแต่ว่า
เก่าก็ถุงน่องเก่า
<laughs> อันนั้นเป็นแบบม้วนเที่ยวบ่ใส่นะคะเป็นเสื้อผ้าเก่าถุงน่องเก่าหยังก็ว่าไปล่ะของเก่าเรานั่นเก็บไว้ เสื้อมาจุด
รถหนัก
โอ้ยรถน้ำยังสิดังแห้ง
เอาเดี๋ยวมันตรงหนัก
คนเอาห้างห้างรถไถหน่อยห้างเตาห้างต่อสลักมั้ย
<laughs>
ไปแล้ว
นี่เอาเข้าไปในหันจ้ะดันเข้าไป
แค่นี้ล่ะ
อืม
แค่นี้เราเรากันนี้ห่างๆมันสิแตกใต้ตา
เออ ควันขึ้นเร็วเนาะ มันบ่แตกเด้อพ่อใหญ่เมฆแล้วเว้าไปซะละ <laughs> พระเจ้า
ยังอยู่หน้าบ้าน
พ่อใหญ่เมฆแล้วชอบเว้าตลก
เนี่ยว่าไปหลังบ้านว่าจะหาใส่
ยังห่างมันจะเสร็จ
นี่รอให้มันติดบาดนี่ก็เลยบ่เข้าใจเพิ่นว่าคำว่าติดน่ะคือจั่งใดบาดพ่อเมฆรอให้มันติดนี่คือเนี่ย
ก็หมายความว่าไฟจุดเข้าไปแล้วก็ไปติดกับฟืนอยู่ข้างในนี่ไหม
บ่
นี่ตัวนี้มันสิลุกเข้าไปติดกับฟืนอยู่ข้างในเห็นไหม
เอ้ามันก็คือจั่งเป็นท่อต่อกันมันไปติดฟืนได้จั่งใดบัด
เออมันก็มีของมันจักว่างไหนล่ะเนอกกลไกว่ะ
คล้ายๆว่าความร้อนจากอันเหล็กตัวนั้นบ่ไปติดฟืนให้มันเป็นไฟซั่นบ่
มันเวฟ
จังไหนล่ะเฮ้ย
มันเป็นไมโครเวฟเหมือนไหม
สิบอกจังไหนล่ะเฮ้ย
จั่งใดล่ะคือพ่อใหญ่เมฆว่า
ฟังบ่ได้ย่ายไปซะให้เข้าใจ
ข้อยนี่ล่ะผู้ไทยนี่ก็ยังบ่เข้าใจว่ามันสิไปติดแนวใด
คือไฟตัวนี้มันเข้าไปนี่มันสิไปติด
อืม มันบ่ได้ไหม้ฟืนเลย
แต่วันมีเยอะ ของเจ้าของเจ้ามีทอหน่อยน้ำบ่อยนี่นี่เด็กตัวนี้
แต่ว่าใส่ความร้อนอบเฮ้ยอธิบายบ่เป็น
อืม
มันก็แล้วแต่
อธิบายแท้
ว่าก็ฟังได้ไหมเหรอแนวเอาแต่แต่โลภรักทรัพย์ตอน ว่าจุดก็ไปแบบนี้ที่จุดก็ไปแล้วก็บ่ใหม่ก็ห้า
ไฟพอได้ไฟเปลวไฟมันขึ้น
เออ ผู้ถ่ายนี่ก็งงคือกันว่ามันเป็นถ่านได้จั่งใด <laughs> เพิ่นว่ารอให้มันติดว่าซั่นถ้ามันติดมันก็สิแบบว่ามีไฟของมันขึ้นไป ถ้าบ่ติดก็ต้องเติมมันนี่เข้าไปเรื่อยๆเติมน้ำมันไปเรื่อยนะ
ผ่าชุบน้ำมัน
ถ้าติดแล้วก็ปล่อยเลยแม่นบ่
แม่นครับ
อืม
เอาผ่าชุบน้ำมันเพิ่ม
เออ ถ้าติดถ้าติดแล้วนี่คือสัญลักษณ์คือหยัง สิรู้ว่าติดนี่
ไฟจะพุ่งไปเลย
อ๋อไฟตรงนี้คือขึ้นแล้วบ่มีควัน
แม่นขึ้นเป็นเลยท่วมทั้งลานเลยนี่
เออบ่มีควันแต่ว่าไฟขึ้นเออไฟขึ้นอืมอืม
แม่นนี่แต่ไฟล้วนๆเลยบัด
ติดแล้วบาดพี่น้องแบบนี้ปล่อยเลยว่าซั่นนะไผว่าก็ปล่อยไว้จั่งซี้ แต่ว่าตอนแรกไส้ถามเพิ่นว่าเอ้ามันบ่มีหยังอยู่ในท่อน่ะมันคือเป็นไฟแดงๆมันสิว่าเป็นท่อน้อยที่ไส้ถ่ายให้เบิ่งน่ะมันเป็นท่อคือจั่งเขาเอิ้นว่าคือจั่งท่อแก๊สบ่นะไผเขาเอิ้น
แม่นครับ
อืม อัน
ก็แก๊ส
อยู่ในหั้นน่ะนะมันสิบัดนี้หลังจากนี้บ่ต้องเติมตัวนี้เลย ถ้าติดแบบนี้แล้วก็ปล่อยไว้จั่งซี้ประมาณสามชั่วโมงแม่นบ่ลุง
แม่นครับ
คือถ้ามันเขาเรียบร้อยเขาสิดับเองเขาดอก นั่นล่ะ ติดแล้วแบบนี้บ่ต้องมาคอยเติมไฟ นี่จ้ะมันจะดับได้บาทพี่น้อง ดับ ไปเองของเขาเลยค่ะเขาแบบว่าเผาเรียบร้อยน่ะนะจ้ะคือใช่ว่าลักษณะมันคือจังคือจังเตาอบอะนะ <laughs> คือจังเตาไมโครเวฟ เพราะว่ามันไฟมันสิมีแต่ท่อที่ใส่ถ่ายให้เบิ่งน่ะจนได้ท่อแล้วมันมันอบจังได๋มันจังสิเป็นถ่านเดี๋ยวทรายสิเปิดให้เบิ่งมื้ออื่นเช้าก็มันก็เย็นจ้ะ มื้ออื่นเช้าก็เย็นก็ก็เปิดก็ได้ถ่านเดี๋ยวสิพามาเปิดเบิ่ง
ได้เวลาแล้ว
ได้เวลาแล้วบัดพี่น้อง ก็ข้ามคืนเด้นี่จ้ะตั้งแต่มื้อวานนี่ น้าไผ่เราก็สิเอาขี้ดินออกเพราะว่าขี้ดินนี่ที่เขามากบไว้ซื่อๆก็สิเปิดบัดนี้จ้ะเดี๋ยวสิให้เบิ่ง
มาลุ้นกัน
เออมาลุ้นกันว่ามันสิเป็นจั่งใด
ว่าสิเป็นถ่านหรือสิเป็นเตาเตาใหม่
<laughs> เอาตัวที่เขาขันอันไว้มื้อวานนี่ล่ะนี่ ห้องนี้เอาออกป่ะจ้ะ มาลุ้นกันบัดพี่น้องวันมันเปิดของขวัญได้บัดนี้ <laughs>
ซานตาคลอส
เออ มันสิเป็นถ่านหรือสิเป็นเทา
มาบานปึ๊บปึ๊บ ว้าว
โอ้
สำเร็จ
สวยเป็นว่าสำเร็จนั่นเห็นว่าพี่น้อง ก็ได้ทานใส่แล้วมือเดียว แค่นั้นล่ะ ที่พวกใส่เห็ดมันก็บ่เป็นหมดมือเด้ค่ะเห็ดข้าวเดียวเนาะนะไผถ้าเฮาได้เตรียมอัน ถ้าเฮาได้เตรียมไม้ไว้แล้วนั่นนะหมายถึงว่าแป๊บเดียวเอามาเบิ่งนี่เบิ่งซ้ำนี่ก็ก็เป็นถ่านแต่ว่า
ถ้าเขายังคงสภาพของเขาอยู่
เออยังก็คือ
บ่มุน
พ่อเมฆเพิ่นมาเผาได้ฮอดไม้จิ้มฟันว่าซั่นหมายถึงว่าเป็นถ่านเพิ่นเว้าเล่นกัน
แม่น
คือแบบถ้าเป็นเตาใหญ่เนี่ยแบบซ้ำนี่น่ะเนาะมันก็ไหม้เป็นเป็นเทาเออซ้ำสละซ้ำนี่ก็เป็นเทาเลยเอออันนี้ถ้าเตาแบบคือไม้เล็กๆก็เผาได้น่ะนะจ้ะเบิ่งงามสวยงามเลยป๊าด
ซ้ำนี่ได้ทิมหมดนี่ ถ้าใส่นี่ได้ทิม ไม่หยังนอนนี่
งามเลยพี่น้องเบิ่ง
อ๋ออันนี้
เบิ่งซ้ายก็งงว่าเป็นมันเผาได้จังไดพี่น้องเพราะว่าไฟบ่ได้ออกมาข้างนอกเด้ มันไฟมันทอขึ้นมาตรงนี้นะ
แม่น
แล้ววันมันจะมีทอนี่เป็นตอเชื่อมที่ว่าใส่ทายให้เบิ่งแต่แรกๆใส่คิดว่า แรงอัน
ปั้นแขวด
เออ มันขึ้นมาตรงนี้
ที่มันคายก๊าซออกมา
เป็นเหมือนกาดเนาะใครคิดว่าเด้มันก็จะมาอบกันบ่รู้คือกันจังเป็นถ่านได้จังไดเบิ่งติล่ะโว้ย Amazing ขนาดเด้อนี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวจักสอบประมาณนี้นะไผ
สองสอบเกิน
เดี๋ยวไปเดี๋ยวได้สองสอบครึ่งจ้ะก็ใส่ได้โดนจ้ะพี่น้องนี่ล่ะ สบายสบายสะดวกพี่น้องเอ้ย
มันเหมือนพอดีหมู่บ้าน
อืม